ป๊าดพี่น้องเอ้ย
คนก็งอมา
คนก็นอนหมาก็นอน บ่ไม่ให้ห่างกันเลยนะเนี่ย โอ้ยค่อยละมาจากหยอดน้ำกรดเขาว่า มันไปไสมันไปไส <laughs> คนคนก็นอนหมาก็นอนน่าสงสาร น่าสงสารเจ้ายิ่งนัก โดดเดี่ยวผู้เดียวดาย
ไอ้ตัวน้อยเอ้ยไอ้ตัวน้อยเอ้ย
ไม่มีเพื่อนเล่น ไอตัวน้อยเอ้ย เจ้าน่าเจ้าช่างน่าสงสารยิ่งนัก ไม่มีใครรักตาดำดำ ตาดำดำตาโลโล ขันเขียวขันเขียว มันชอบนอนกลางวันนะตัวนี้ มันชอบนอนกลางวันมาก ใครกวนก็ นั่นแหละ มันชอบ
ยามมื้อเช้าสิหาวขนาดนี้ขยอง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 ไผมากะ
เออ ตอนเช้า
ไผมากะโอ้ยดีใจดีใจ
มันจะเห่าแล้วก็มันจะวิ่งรับ
สะดิ่งมากะโดดหอมแก้มดอดปุ๊บผุนโป๊ปีคันแม่นคนน่ะหอมแก้มน่ะเนาะข้างซ้ายข้างขวา
เออ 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 ดีใจ เห็นแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว มันสิว่าเด้เนาะ
เออ เออ เจ๋งมากคือกัน
อืม บัดนี้ มันจะรู้เลยนะ มันรู้เลยว่ารถน้าแตมา
อืม
ผูกไว้นี่
คันแม่นคนก็ถือว่าโดดดมแก้มแล้วเนาะหอมแก้มแล้วเนาะ
มัน มันสิจำได้เด้เสียงรถนี่
เออ
เอาผูกไว้นี่ โอ้ย มันท่าเต้น
อืม
ย่าน ย่านแต่รถเจ้าของนั่นล่ะเหยียบหมาตัวนี้
เออ
โดดเดี่ยวผู้เดียวได้ เดี๋ยวก็เอาโมจิมาเป็นเพื่อนแล้ว ไอ้โมจิตัวโตกว่าแกสองเท่าเลย
มันบอกว่าจักสิเป็นจักเฒ่าแล้ว แต่ว่ามันก็พอดีอุ้มเด้อย่างนี้นะพอดีอุ้ม
<laughs> เออ
มันบ่
แต่น่าสงสารมันเลยช่วงเช้าอ่ะ มันจะแอบ แอบหนีขึ้นไป แอบหนีขึ้นไปหาโดนัทแต่ก่อนน่ะ
เออ คอยลอยๆลอยๆคันบ่มีหมาอยู่หั่นคู่มื้อนั่นล่ะ
เออ มันจะวิ่งขึ้นไป
ได้ขึ้นไปนำคู่มื้อนะ
แต่ว่าขึ้นไปทางซอยนั้นน่ะ ดีนะ มันไม่มี
อืม
ไม่ค่อยมีรถไม่อันตราย
เออ เออ
แต่ถ้าแต่ก่อนน่ะ ถ้า ถ้าหมาจากข้างบนลงมาน่ะ ต้องวิ่งตามเพราะว่าอันตราย เพราะว่ามันจะมาถนนใหญ่
เออ
เดี๋ยววันนี้ต้องไปเก็บขี้ยางต่อ หยอดน้ำกรดมาแล้ว เหนื่อย เหมือน เหมือนรู้สึกว่าเหมือนจะเป็นไข้ด้วย
กินยาเข้าไป
อ่า ต้องกินยาพาราชีวิตต้องสู้ น้าแตไปไหน
เอาแต่ไปเปิดน้ำ
อ๋อ
เปิดน้ำในต้นมะพร้าว
อ๋อ เดี๋ยวไปดูสิ โอ้ พุ่นน่ะ บ่ได้อยู่ได้เซา โอ้ย อ๋อ มะพร้าว เครือหุ่ม เครือหุ่มมะพร้าวเพิ่น
ลมมามันย้านเราหนีจาก
เออ
ลุกใหม่
โอ้ยเฮ้อ ป๊า
ลุกใหม่
ชีวิตไม่ต้องมีอะไรมากมาย พู้นเด้ บางคนเขาบอกว่า อันทุกข์ทุกข์ ทุกข์ ไม่ได้ไม่ได้ลำบาก ทุกข์นี่หมายถึงลำบากนะ
อืม
ทุกข์ที่หมายถึงลำบาก บางคนเขาก็ลำบาก บางคนเขาก็ทุกข์ ถ้าเรารู้จักว่า จัก
พอ
พอเราก็มีความสุขได้
อืม
ก็เหมือนค่อยไปอ่าน ค่อยไปอ่านเขาโพสต์โพสต์หนึ่งนะ
อืม
เขาบอกว่า อะไรนะ ดอกทานตะวันไม่เคยอิจฉา ดอกกุหลาบ อ่า
อืม อืม
แล้วก็ดอกคุณนายตื่นสายไม่เคยอิจฉา ดอกอิหยังล่ะเพิ่นว่า อืม เพราะว่ามันสวยมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันอุดมสมบูรณ์ในแบบของใครของมัน
เออ เขาอยู่ไผฝันไปมัน
อ่า นี่แหละ เราก็เหมือนกันอยู่ อยู่ให้ถูกที่ถูกเวลา แล้วก็อยู่ได้
<chuckles>
โอ้ย ในความสุขของยายก็ได้ <laughs>
<chuckles>
ก็มีเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย จะเอาอะไรมากมายกับชีวิต
เออ
บางคนเขามีล้นฟ้า มีเงินรวยล้นฟ้าก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมีความสุขตลอดนะ
บางคนก็มีรวยล้นฟ้าก็ยังฆ่าตัวตายก็ยังเยอะ
อา แค่นี้
เรา อืม
เราอยู่เนี่ยเราก็ถือว่า ชีวิตไม่ได้ลำบากขนาดนั้น ไม่ได้รวย ยอมรับว่าไม่ได้รวยจนแบบโอ้โฮ แล้วก็
อยากกินกล้วยเราก็ได้กินไง
อา
เขียนมาแล้วไม่ต้องซื้อ
ฮอ๋อ นี่ไง อยากกินกล้วยแล้วก็ได้กิน
เออ เออ ไม่ต้องซื้อ อยากกินปลาก็
จ้ะ
ในสระไง
อา
ใส่ดางเอา ใส่มองเอา ก็ได้กินแล้ว
อืม อยากกินมะพร้าวก็ปลูกไว้ต้นหนึ่งสองต้นก็ได้กินแล้ว
โอ๊ยมีแล้ว อยู่ที่บ้าน
อา
อืม
ชีวิตนี่แหละ มีของหวานของคาวครบหมด
เออ ครบหมด
อยากเบิ่งหนังเบิ่ง อันนี้ก็พอได้เบิ่ง
อืม อยากกินอ้อยเป็นลำก็มีแล้วปลูกไว้
อืม
เอามาแต่อุดร
นั่น
มาจาก อั่นยายนงเยาว์
แม่นง
พี่นงเยาว์
นะ
เอามาปลูกแล้ว
ชีวิตเราจะมีอะไรมากมายเนาะ
เออ
แค่ แค่ได้เกิดมาก็คุ้มแล้ว
เออ
นี่ไหม เห็นไหม แค่ได้อยู่กับยายก็คุ้มแล้ว
<chuckles>
เมื่อกี้นี้นอนข้างล่างพอเสียงลมมากลัวยายลุก
อืม อ้าว
มันเด้ แมงวันตอม
<chuckles>
โอ้ย
นาน้อยน้อย
ถ้าไปเอิ้นนี่ ถ้าไปเอิ้นว่าโดนัทโดนัทนี่ มันสิแนมหาโลดเดะ
เออนำหาแล้ว
มันจะมองหาเพราะว่ามันคิดถึงเนาะ
อืม
เดี๋ยวจะเอาโมจิมาแล้ว ก๋วยเจ๋งก็เข้าไปดูนะคลิปนั้นน่ะ
อืม
เข้าไปดูใครกดหนึ่งกดสองเพิ่นว่า <laughs>
เออ <laughs> เออ มีผู้กด เอ่อ ชื่อหยังน่ะหลาย
โมจิ
อ๋อ
สาม
อ๋อ
บางคนเขาก็บอกว่าให้ชื่อก๋วยจั๊บเพราะว่าจะได้คล้องกันกับก๋วยเจ๋งก๋วยเจ๋งบอกว่าไม่ได้อยู่ในช้อยว่าซั่น <laughs> คุณเด้อ
<laughs> อะฮะ
โอ้ย นี่แหละเด็กน้อย รอถ่ายมันถึงวันเสาร์เพิ่นว่า
แต่ว่ายายว่าก็ พันธุ์อะไรนะ
โกลเด้น
โกลเด้น ยายว่าโกลเด้น โกลเด้นนั่นแหละ ดี
<laughs>
โกลเด้นนั่นแหละ มัน มันสมกับตัวมันอยู่
เจ้า เจ้าปสิว่าบ่อันข้าสันมันสิสอเจ้าเป็นครูสอบ่
<chuckles>
<laughs>
อืม เดี๋ยวอันยังสิสอแบบยังสิเอิ้นแบบขัดคออยู่
<laughs>
เพิ่นเอิ้นโปจิ โปจิ แม่สิเอิ้นโกลเด้น โกลเด้น <laughs>
<laughs> เพิ่นได้เตรียมคัดคอกันไว้แล้ว
อืม
เตรียมการ เตรียมการสอไว้ ไว้แล้ว
อืม เอาสิบ่กินข้าวซะก่อนบ่จั่งไปนี่
อ๋อ
มัน มันเที่ยงแล้วบ่
บ่ได้นะเสริมไปแล้วอ่ะเสริมไปแล้ว
อ๋อ
สิไปยกถังยกเพื่อสิอันนี้
อ๋อ
เพื่อสิเก็บสิไปขาย
อืม พอดีค่ำพอดี
อืม น่าจะค่ำ
แสดงว่าสิบ่ได้ออกมาอีกเดะนี่
น่าจะออกมาตอนค่ำๆ เดี๋ยวจะมาทาหน้ายางอยู่
อืม
ก็สิมืดพุ่นละอ้าเสียงอิหยังคอกแคกคอกแคกแน่ก็บ่ได้ เอาซะนะเศร้ากวนดอก ปอมปอม
บ๊ายบายมาแม่ <laughs> บ๊ายบาย
เด้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ